แป๊บหนึ่งนะทำไม
ใครลงแทนเหรอครับพี่บอยไงพี่บอยลงแทน
ไม่มาในนี่วะ
ให้พี่บอยรับช่วงต่อ
ไอ้เหี้ยทำไมคนมันหันหน้ามาเต็มเลยวะอ๋อมันดิ่งลงไปข้างล่าง
อ้าว
โอ้ย
ก็ให้มันมาดิ
สัตว์ลิปลิปพวกมึงดูลิปหามดูลิปพวกก้าดิ
ไอ้พวกก้าโคตรเยอะมันกำลังออกแล้วน่ะมีมีมีคนออกแล้วมีคนออกแล้วออกไปตี้นึงแต่ก็ยังเยอะอยู่ดีเหี้ย
โอ้ มันเยอะเกิน เออ
เราเราหน้าไปเหมือนกันนะเมื่อกี้เราหน้าไปแบบเป็นไปแจมกันนะ
ไม่น่าไม่น่าไปพี่วะ
<laughs>
อาจอยู่เฉยๆบ้างไอ้เหี้ย
โอ้เยอะจริง
บอลดังใกล้นะ
นะพี่ชาย นี่ทำไมมีรอยสูงจังวะ
กลางแถวไอ้นั่นปะ
เออสงสัยกลางแถวป่อง
กูกลางลงป่องไอ้เหี้ย
ทำไมเขาถึงกลับมาเป็นผู้หญิงวะพี่
อย่างตู้
ใครอะพี่
อ๋อทอมกลับใจ
คน
แต่ว่าเป็นทอมแล้วพอมาเป็นผู้หญิงน่ารักจัดอะไรเงี้ย
เฮ้ย
คีเมตาเมตา
เฮ้ยเพลงคุ้น
อาชิวาริวาเรโซ
อืมไม่คุ้นละ
โอโก
ๆไม่ไม่ รัชชี่อ่ะมันชื่ออ่ามันอ่านว่ารัชชี่แต่ชื่อจริงๆมันจะชื่อที
ชื่อที แต่เวลากูเรียกกูเรียกไอชี่นะ
ไอ
เออกูกูกูก็เรียกไอชี่
ทีเด็ก ทีเด็กหน้าหี
<laughs>
ไอ
ไอชี่
แบริวเหลือไอเป็ด
แกเพื่อน
มันเป็นโค้ชไอ้เหี้ย
หรือใครจะเล่น
กูกวาวกวาวกวาว ที่ไหนอ่ะ
มันไปอยู่โค้ชทีมอะไรนะมันไปทำทีมอะไรนะ
นู่น
เอฟ ดับเบิลยู พี่
เอฟ ดับเบิลยู
ก็ว่างั้นเรายับเลย
เออก็ว่างัดเรายับเลยไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เหี้ยโค้ชคนไหนมันก็งัดอยู่ดี เอฟ ดับเบิลยู อะ
<laughs>
ทีมเขาเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ
เสียไม่ได้
งัดเราหน้าแตกเลยวะ
ไม่ได้เป็นที่โค้ชเป็นที่บุคคลในสัตว์
เสียไม่ได้จริง
เอ้ย
แบริวเหลืออีก
มีแล้วเพื่อน
พี่บอยมียังพี่
ยัง
เป็นนี้เลย อันหนึ่ง
แต่วะ
อักส้มเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยไอไอชี่มาพอดี ใช่ไอชี่บอกใช่
ใช่อะไรของมึง
ใช่นี่หมายถึง
ใช่ที่
มึงใช่อะไรวะไอชี่
อ๋อหมายถึงที่กูพูดเมื่อกี้เปล่า
ใช่ที่หมายถึงกุ้ยช่ายตามตลาดนะแต่อยากกิน
เฮ้ยอะไรอะ
อ๋อ เอออะไรวะเอฟอะไรวะบี
ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะอย่างงี้เข้ามิดไม่ได้นะ
เออ เออ
อย่าเล่นมุกมั่วซั่วนะ
เออ
ไม่ไม่พี่เมื่อกี้มันมีคนตามด้วย
กูกูบอกแล้ว ทีมนี่ไม่มีพวกหรอกพวกแม่ กูหัวเน้นซ้ำไงเปล่า
รอรับอย่างเดียว
เมื่อกี้เออใช่ใช่เอ้ยมีอะไรไหม
โอ้
ไอ้เหี้ย
ครูเน้นซ้ำไงวะ
เออ
เออเฮ้ยพี่พี่ไม่มีเฟอร์เดตว่ะ
จับตัวได้ไม่ทันนี้อ่ะ
เฮ้ย
ไปหารถไหม
เอาไปเรื่องก่อเก็บเฟอร์เดตนี่ก่อนสองสองก้อน ชี้เพื่อนเมื่อกี้ขอบใจมาก
ไม่มีปุ๊ไม่มีเท้าทัว
เออขอบใจที่มึงช่วยเหลือกูอ่ะ
ไม่มีเท้าการ์ด
เป็นทอมแล้วมันขายไม่ดีเท่าผู้
ก็โอเค
ไป
หญิงหรอกเคยเห็นช่องไหนเป็นทอมมาเล่น อาร์ วี ให้ดูเอ้ยผมว่าเท่ออกนะเว้ย
มันเขาเรียกนะสุดท้ายมันพี่ว่ามันเขาติดพอไปมันก็ต้องติดตามที่บุคคลเปล่า
แต่คน
อืมแล้วแต่คนละ
อะไรเยอะแยะ เดี๋ยวนี้มันเสรีแล้ว เปิดกว้าง
อะไรโบ
มองหมายถึงว่าเรื่องคนที่แบบเขา เปลี่ยนเพศหรือว่าข้ามเพศอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอะ
อะไร คุยถึงเรื่องอาร์วีงงอะไรวะ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวไง ว่าจะเป็นอันไหนแล้วมันจะไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นที่ยอมรับ
ไม่ต้องพูดได้ป่าวะเอ๊ะ
มึงเป็นควยแหละ มึงตอบกูมาสิเฮ้ย
ไม่ต้องพูด
เออมึงอะไม่ต้องพูด
มึงต้อง มึงต้องให้กูใช้บทรุนแรงใช่ไหมหือ
มึงอะไม่ต้องพูดเข้าใจไหม
เข้าใจไหมไอ้บี
มึงมีรถปะเนี่ยโบโบ
จะดับ มากูด้วย
เสียไหมวะ ถ้ารถอยู่ข้างหน้ามึงก็วิ่งหน่อยดิ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ดูติดกระดูกไก่ติดเนื้อไม่ต้องกินแค่นั้น
รถอยู่เนี่ย
แต่ได้ชิคแพดจังเลยอะครับกับกิฟแท่ง
เอ้ยตรงนี้พี่พอดีเลยเจอพอดีเลย
โอเค
แตกตีนกูไหมฮึ
ได้แม็กดำอ่ะเหลือสักอันไหม
เออกูก็อยากได้เหมือนกัน แต่ว่าให้เพื่อน
อยากเตะหน้ามึงอะได้ไหม
อยากเตะไออยากใส่คอนเวิร์ตก็ไปเตะหน้ามึงอ่ะ ใช่ป่ะมันร้องงี้ป่ะ มันคือเพลงอะไรนะพี่ไม่เคยฟังแบบ
กูไม่เคยฟัง ถามเฮียบอสเฮียบอสร้องอย่างบ่อย
จะ จะถามคนดู
เปอร์ไซยา
แล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกท่อนเลย
ชื่อเพลงซูเปอร์ไซยา
อืม
จะไปพี่ น่าสนใจละ โอ้ย
หยิบแท่งได้ยังพี่
เปลี่ยน
น่าจะอย่างปะ ไอ้ไอ้แม็กดำนี่มึงเอาไปใส่อะไรอ่ะเพื่อน
เอ อาร์ กูได้แล้ว
โอเค
กิฟแท่งมีมั้งอะ
อ้าวไอบีมีพี่
ผมมีอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
ไหนอะ
มีเบลลี่นี่ก็บอกนะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
กูมีแม็กเทปเหลืออันนึงอ่ะ
ไอ้ยกูใช้จอที่นี่อยู่แม่งลื่นดีว่ะลื่นขึ้นเลย
จอใหม่นะที่ที่พี่นี่ใช่ไหม
แม่นแล้วตอนแรกไม่คิดว่ามันจะรู้สึกไอ้เหี้ยรู้สึกเหมือนกัน
มัน มันได้ไง
ห้องน้ำนู่นพี่ในห้องน้ำ
โอ้ยน่าสนใจ
ชัดขึ้น
ขวา
ว่ะอย่างงี้
ใช่ไหมพี่หมื่นแปดราคา
ไปเอาแม็กดำปะ
มันลื่นขึ้นอะ
โอ้ย
เอาแม่มันจะรู้สึก
หมื่นแปดเลยอ่ะ
มันรู้สึกว่าลื่นขึ้นจริงๆเว้ยนิดนึง
ราคาราคาหมื่นแปด
คือรู้สึกอะ
พี่แพงจัด
เข้าใจปะ
เข้าใจพี่
เออ
จอดีก็ต้องแพงอย่างนี้แหละ แต่ก็หมื่นแปด
แบบเสียงเท้าชัดชัดครับชัดชัดให้ไม่ให้โปรไปถูชัดครับ
แต่กูแต่กูก็คิดอยู่นะ ถ้ากูซื้อ
มันก็คือ มันมันคือมันถ้ามันส่งผลกับเราแบบให้เราเอาแค่เล่นดีขึ้นนิดนึงอ่ะมันมันส่งผลคุ้มมาว่ามันก็คุ้มนะ
ไม่ เฮ้ยคุณหกใครเอาปะ
เอาดิ
คือมันคุ้มเว้ย
หมื่นหนึ่ง
แต่กู
อ่ะมันไม่ใช่หมื่นแปดหรอเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนดูบอกให้พี่ลองเป็นกระเทยวันหนึ่งพี่ขอหมื่นเดียวพอ
อ๋อ
อ่ะเราปะ คือกูรู้สึกแค่ว่า
หมื่นบาทหรือหมื่นบิต
หมื่นบาทดีตัด
อะไรนะ
<laughs>
อ๋อคือกูรู้สึก
ไม่เมื่อกี้พี่เล่นในนี่ไปไงพูดถึงเรื่องทอมอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้บอยพูด
อ่าอ่าอ่า
เออพี่ก็เลยบอกว่าผมว่ามันสนุกดีออกนะมันก็เหมือนผู้ชายเป็นกระเทยเล่นแล้วพี่ก็เล่นไงโอ้ยอีดอกพูดที่ภาพกูลดแรงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนมันก็ชอบไงก็ขำ
อ่า อ๋อ
เขาเลยบอกว่าให้กู สักวันหนึ่งพี่
ผมว่าผมว่า
ก็เลยบอกหมื่นหนึ่ง
ผมว่าหมื่นบิตเขามีลุ้นอยู่นะ
หมื่นบิตไม่เอาถูกไหม
เฮ้ยหน้าพี่เฮียจอดเต็มเลย เจ็ดแม่ก็มาดิ
จอดไหนจอดเต็มเลยอ่ะ
ป่วยอะไรเนส
มันขับรถอย่างนี้ตรงนี้เลยมันเมื่อกี้มันจอดปุ๊บแล้วพอมันเห็นกูปุ๊บแป๊บหนึ่งมันก็ขับต่อเนี่ยหน้ากูเลย ไม่ไกลนะไอ้ที่กูบอกหน้ากูเนี่ยคือไม่ไกลนะ
กำลังไป
กูจะจี้ตูดมาแล้วเนี่ย มันจะไปสามเหลี่ยมบี
รู้เรื่องกูกำลังขับตัดป้อมตามไปแล้ว
จอดแล้ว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 
จอดไหน
จอดบ้านจอดบ้านรถร้อยอุ้ย
มาคู่ใช่ไหม
ใช่กูจะคว่ำ
กี่ตัวเพื่อน
ตัวเดียวตัวเดียว ก็มาดิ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 มา
เจ็บ
แตกแตกน็อกน็อกน็อก
ดิมาดิมาดินี่ไง พี่อย่าตัวล่อ กูเหยียบมันเองเพื่อน
อยู่หน้ารถเพื่อน
อืมเบียดเบียดเอ้าไม่ตายว่ะ
แต่กูรู้สึกเสียดายตังค์ไงนะไอเป็ด
อะไรอ่ะเพื่อน
ก็ไอจอที่กูซื้อมาเนี่ยสองหมื่นห้า
เอ้ยมึงซื้อจอฮี่มาสองพันห้า
สองสี่ศูนย์เนี่ย
มันมีแม็กดำเหลือปะ
มันมันมาตอนแรกๆกันเหรอ
ไม่มีพี่
ใช่ใช่ใช่
โอ้
แล้วตอนนี้จอมาใหม่อันนี้หมื่นแปดเอง
ไม่มีเฮียอะไรมีไอสัตว์
ถ้าวะสองหมื่นห้าวะที่กูซื้อมา ใช่มาละ
น่าใช่มั้ง
ถ้าจำไม่ผิด แต่เยอะอะ
ใครมันเก็บศพวะไอบีปะวะ
ไอเป็ด
มึงไงสัตว์แล้วมึงก็บอกมึงก็ไม่พูด
อะไรเหรอ อะไรอ่ะพี่มันทำไมอ่ะ
ถามมีแม็กดำไหมมันมีตั้งสองอัน
ใช่มีสองอัน
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกไม่มี
ผมไม่ได้พูด
มันคุยกับผมอยู่ไอพี่มันคุยกับผมอยู่
ผมไม่ได้พูดไม่มีไอพีบอกไม่มีไอพีมันสวบไปแล้วอะดิ
อ๋อมึงพูดเองเหรอไอบี
เงียบไปได้ไอ้เหี้ย
ใช่ผมบอกไม่มี ก็ผมไม่เจอผมก็แถบไปอ่ะ
อยากใส่คอนเวิร์ตแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง
แล้วใครเก็บไปวะ
ไม่มีใครเก็บ
เอา
มันอยู่งั้นแหละ
ไอ้กูหาไม่เจอกูอย่ารั่วไอ้เหี้ยกูรั่ว
เพราะมีคนยิงอยู่บนเขา
เหี้ยร้อนเลยสับแดงก่อน
เฮ้ยนักอู้เฮีย เอาต้นไม้ นอก เฮ้ยมีคนขับรถมา
ขับผ่านไปทางซ้ายผ่านไปทางซ้าย
ไม่บนเขาเอ็นี่มีบนเขาเฮ้ยหน้าเราหน้าเราพี่บอลเลย
บนเขาโพเหรอ
แม่จะซ้ำลูกค้ากูไอ้เหี้ย
ตัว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 
จะซ้ำลูกค้ากูทะลึ่งนี่ไงไฮสกีเหรอ
ไป ชุบหน่อยชุบหน่อย
รู้จักกูบ่แบทแมนอ่ะ นี่ไง
แอมกับเมงแอมกับเมง
ชุบพี่บอย ชุบพี่บอยเลยชุบเลยชุบเลย
เป็ดปั๊มยาไปเป็ดปั๊มยาไป
โอเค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 เอามึงก็จับดิมึงจับดิมึงจับยัง
เฮ้ยเงียบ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 
อ๋อเรา
เงียบขับรถอยู่หน้ากู
ไอ้เหี้ยกำลังเบอร์เลยกำลังคุยอยู่เลยสัตว์
โดนละหน้ากู แจมได้นะ
เออ
แต่บนเขาโพมามีอ่ะต้องระวังด้วย
เดี๋ยวกูยิงให้มันขับเพราะว่ากูเห็นมันกูเห็นมัน
เออ
กูต้องการหมวกกับเกราะใหม่มาก กูไม่เหลือเลย
เฮ้ย มันตีเดียวกับเขาโพมันซัดกูละ ถอยเลย
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
เออถอยก่อนถอยก่อนยิงเขาโพให้กูพอ
เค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 
โหมึงก็ซัดมันเหี้ยเหมือนกันนี่หว่า
มันอยู่ไหนครับผม
มันมันอยู่เขาโพกับเนอะข้างหน้าเนี่ยใกล้ๆเลยบีมันเราเสียเปรียบ
เดินซ้ายตรงเนี้ยตรงเนี้ยมึงมึงไปตรงข้างล่าง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เฮ้ยหลังยิงเราแล้ว หลังมา
ถอยก่อน
ถอยไปรับหลังถอยไปรับหลังเลย
ผมว่าถอยก่อนพี่บอยถอยก่อนเลยพี่
เฮ้ยมันคว่ำหลังเราคว่ำ
ยังไม่คว่ำมันยังประคองตัวเองได้
เอ้า ประคองเหรอมึงประคอง
ต้นไม้
หลังน้องหนึ่งหลังน้องหนึ่งหลังน้องหนึ่ง
อ๋อหลังรู้เลยเหรอวะ
หลังเมเปิลพี่ตรงเมเปิลเลย สวยน้องอีกหนึ่ง
น้องหนึ่งนะเหลือตรงรถ
เห็นละ
เออสวยบอย
เอาเดี๋ยวเด้อ
หมดหมดหมดสวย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 
ไม่หมดหรอนี่คือ
โอ้ยแม่ยัดแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ำเป้า
แม่แม่
กูไม่ขึ้นคิวกูไม่ขึ้นคิว
อันนั้นซ้ำ
ใครยิงกูมาไม่รู้ โอ้โหโอ้โห
ผมเติม smoke ผมเติม smoke ผมเติม
เลยรอดว่ะมุมนี้รอดมุมนี้รอด
smoke ให้เป็ดก่อนเอา smoke ให้บีลูกหนึ่ง
กูโดนบ้านเขียวกูโดนบ้านเขียว
เออรอบนึง
แม่ร้องขอชีวิตกันทุกคนเลยสัตว์
smoke มึงมึงอยู่ใน smoke ป่ะ
ไม่รู้เอออยู่แล้วอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไอไอเป็ดอะ
แล้ว
อยู่
กูระเบิดไปนะงั้นอะ
เดี๋ยวพี่
อันนี้ใครระเบิดใครพี่
กูกู
โอเคผมว่าจากหลังอีกอะเราโดนเขาโพยิง
อันนี้ระเบิดมานะลูกที่สองระเบิดมัน
มันปามาไกล
พี่ไม่ได้คิวใช่ป่ะ
ไอ้ไอ้ลูกสองมาปามาไกล
กูปาแฟดสวนหน้าไปสองลูกปาแฟดสวนหน้าไปสองลูก
เออ
ปั๊มเลือดก่อนมึงอะสมมติ
ไอ้
ปั๊มแล้วพี่
จะหมด
ไอ้
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
เดี๋ยวมึงน็อก
โบไปดิไอ้โบเอาดิ
กูปาเน็ตกูปาเน็ตเบรกเออกูปาเน็ตเบรกให้
มึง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 
มาแล้วมาแล้ว
มึงมึงดันเลยดันเลย
น็อกน็อก
แฟดพี่แฟดพี่แฟดหมดระวัง
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เฮ้ยไม่ตัวแฟดกูนะอย่างเงี้ย
หมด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 
เออ
เฮ้ยเฮีย
แม่เยอะ
เฮ้ยของใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยของใครอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยโพดันลงมาปะเนี่ย หลังมาอีกแล้ว
ไอ้บ้านนั้นทะลึ่ง
เนี่ยเนี่ยเก็บเสียงเนี่ย
ตรงไหน
ข้างหน้าเรา
ข้างหน้าเราเลยข้างหน้าเราเลยที่เดิมเลยที่เดิมเลย
เคมี่เคมี่เคมี่ไอ้เฮียก็มาดิ ไอ้โบวิ่งดิมึงล่อเลยถ้ามันโผล่มากูซัดล่วงแน่นอนเพื่อน
เออมา
มันไม่โผล่ไม่โผล่มึงวิ่งไปเรื่อยถ้ามันโผล่มากูซัดล่วงแน่นอน
อยู่หน้าดาเซียอยู่หน้าดาเซียถ้าเป็นหนึ่งเขาอยู่หน้าดาเซีย
กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
ไอบีแฟด
มาบอกคือมองกัน
แปดอยู่ไหนวะ
เออมามา
กูยิงตัวโผล่ให้กูยิงตัวข่าวโผล่ให้
ถอยว่ะ
หายว่ะ
ถอยแล้วถอยแล้วถอย
ข่าวโผล่สองตัวสองโผล่สองตัว
โดนแล้วโดนแล้ว
เป็ดบ้านหลังยิงพี่
เฮ้ยพี่
เฮ้ยได้เขาโพ
ข่าวโผล่น็อกตัวหนึ่งของน็อกตัวหนึ่ง มึงเอารถไปเคมายมาเลยได้ปะวะ
น็อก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 แล้ว
เออกูเดี๋ยวกูเอารถเคมายเลยเออเดี๋ยวกูรถเคมายเลย
น้อยอีกน้อยอีกน้อยอีก
จบจบไปไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้เลยเป๊ะๆเลยเป๊ะๆเลย
เฮ้ยบ้าน
บอยโดนลูกค้าโดน
ไม่มีสโมองแล้วไม่มีสโมองแล้ว
บ้าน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 ยิงบ้านยิงพี่รอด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 เอารถมารับหน่อย
บ้านไหนพี่
นี่ไงมาให้แล้ว
มาสี่ป่ะ
นี่เออ แต่ไม่รู้ตรงไหนนะ
จบละ
เดี๋ยวพี่จะวิ่งนะเดี๋ยวพี่จะวิ่งพี่จะวิ่งกลับขึ้นไป กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้โหโคตรซากเลย
ตรงไหนเพื่อน
ไปเลยบีไปต่อ
พี่เก็บต่ออยู่
เฮ้ยมันสมองมาตรงนี้มันสมองมาตรงนี้กูว่าแปลกๆ
ไปพี่
ไอ้ตกสมองมันน็อกแล้ว
เฮ้ย mark สี่มีระวังหลังเข้านะ
เออ
ติดเปล่า
ใจเย็นพี่ กูเจอกูเจอตรงละ
พี่บอยหน้าเลยพี่เดินเขาเดินเขาไปบ้านต้นไม้ ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเอาผมขึ้นเราหน่อย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
หลังสมก หลังสมกหน้าเราหลังซ้ายมือ
เฮ้ยเจอแล้วต้นไม้จะยิงกู หมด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 
เฮ้ยหมดหมดเอ้ยพี่รอระเบิดพี่บอยรอระเบิดตรงนั้น
ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ด้วยใช่ไหม เรารู้แล้วแล้วไอ้ไอ้โบระวัง mark สี่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวจำก่อนเข้าวง
เนี่ยเหมือนจอวางผิด
ลำบากว่ะ
position ว่ะ
จำก่อนกู
เฮ้ยเจอแล้วเดินดูตรงไฮไลท์ใหม่
รู้เรื่องรู้เรื่อง เห็นแล้วแล้วแล้ว
ไว้
ได้ไปเถอะ
เอาโซ่ เม็ดเดียวได้คิวเลยเดี๋ยวโซ่
แม่ไอ้เหี้ยนัวจัด
กูว่าต้องเติมเวอร์ชันแล้ววะวันนี้
ต้อง
ไอ้เหี้ยมันมาแบบเย็ดแม่คือมาไม่พักเลยอะ
ต้องเติมทุกอย่างอะ
วงมาแล้วสิบห้าวิ
รถเรามีเปล่าอ่ะ
มีมีมีก็มีรถที่ผู้วิบากขับมาแล้วก็รถกูเดี๋ยวกูกลับไปเอารถตัวเองก่อน
อ่าโอเคกู
เดี๋ยวกูขึ้นมาเอา buggy แค่นี้
กูหาเกาะใหม่
ไม่มีไม่มี smoke เล่นแล้วอ่ะเหลือแค่แปดห้าลูกแล้วเนี่ย
เออกูไม่มีเหี้ยเลยอ่ะสักอย่าง
กูมีระเบิดหนึ่งไฟหนึ่ง
สมองลูกเดียว
โอเค buggy ไม่โดนเจาะกูใช้ได้คันนี้
ยังไม่ได้เล่นนานด้วย ปิดหมดเลย position กู
เที่ยแต่ เอ็ม สี่ กูว่ากูกลับไปเล่น เอ็ม สี่ ดีกว่าวะ
ทำไมวะ
เอ็ม สี่ กูยิงดีจัดเลยอะ
ดีกว่าเบลลี่เหรอ
เออ คือดีเลยแหละ
วันนี้พี่บอยหล่อเป็นพิเศษเจ้าอะไรแจ็ค
<laughs>
เฮ้ย
รถผมวะเนี่ย
อะไรพี่
รถเพื่อนรถเพื่อน
ไอเป็ดขึ้นมารับไปดิ
ได้มาขึ้นไปเพื่อน เอา buggy ข้างข้างล่างปะ
มีอีกเหรอ
อืมมีคันหนึ่ง
กูขับลงลงไปเอาไหนอะ
อยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ที่พี่มาร์ค
ให้ลุงมารับกูเฮ้ยกูได้ดาเซียมัน
เดี๋ยวพี่
อ่าโอเคเจอกัน
เออกูได้ดาเซียมันไปเลยไปเลย
คุณไปไหนอะ
อยู่ตรง mark หนึ่งผม
ไอพี่
buggy คันหนึ่ง
อ๋อโอเค
เฮ้ย option
พวกมึงฆ่าคนละกี่ kill แล้ววะ
กูได้มาสาม
กูได้มาสาม
หนึ่ง
พี่บอยอ่ะ
หนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
แต่สาม assist
กูอ๋อสามไปทีแล้วเหรอพี่
ใช่
คือพี่ว่ายังไงละ
ไปเขาไหนพี่ไปเขาซ้ายก่อนไหมเราอะ
คือพี่ว่า พี่ว่ายังไงเราก็บวกแล้วเว้ย
ไม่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 บวกเราเราเราจะเล่น safe
ผมจอดขอบห้องน้ำได้นะพี่แล้วค่อยเช็คได้อยู่
ไม่ไม่ไม่ด้านบ้านเทพไม่มีคนเราก็เล่นบ้านเทพ
ก็เดี๋ยวจอดเนินนี่ไงเช็คเอา
ขับผ่านเลยมันไม่ยิงก็นี่ถ้ามันยิงแล้วก็
ข้างหน้าซ้ายกันยับเลยว่ะ ข้างหน้าซ้ายมือเหมือนจะอยู่นอกวงด้วยนะ กลัวเอาหน้ายื่นไปดูได้
บ้านไม่เหรอวะ บ้านหรือเขาวะไอบีวางดีดีดิ
เขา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 บ้านเล็กนี่มีดับเครื่อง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 
เฮ้ยเขาข้างหน้ามีดับรถ
เราเราเราได้ฟรีเราได้ฟรีเราได้ฟรี เฮ้ยกูว่าสัตว์บ้านเล็กได้นี่เราจะคุมอาณาเขตตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เอาไปดิไปดิไปดิกูอยู่หลังมึงอะ
เจอแล้วรถเจอรถ
บ้านเล็กน็อกหนึ่ง
สวยพี่ อีกตัวนึงเจ็บมากอีกตัวนึงเจ็บมากที่ทำผ่านหน้าบ้านไปอ่ะ
วิ่งเลยพี่
โอ้ยขวากู
พี่แล้ว
เจ็บมากขวากูเจ็บมาก
ว่า
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วเฮ้ยมีตัวหนึงมีตัวหนึง
มาฝั่งนี้พี่
โหซากเลยเฮีย
พี่มอง
เห็นแล้วเห็น
กูค้ำบ้านได้
ฝั่งกูพี่
เห็นเห็น
อยู่กูค้ำบ้านได้อยู่
ต้นไม้เออโอเคโอเคพี่พี่มาต้นไม้ผมหน่อย
เห็นต้นเดี๋ยวพี่เอาต้นไม้ขวาให้พี่เดี๋ยวพี่เอาต้นไม้ ขวาตาย
ได
หมดแล้วหมดแล้วหมด้แล้ว
มันจะฆ่ากูแล้วอีตัวไกลอ่ะ
เขาเขา
เฮ้ยมีคนยิงหลังกู
ในบ้านนะพี่
มันเทพมันเทพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ
เย็ดแม่ตายเถอะไอ้เหี้ย เว้ย
กูแตก
เหลือเหลือแค่สอง เฮ้ยเราต้องเอารถว่ะขับแสกว่ะ
รถกูมีตรงเนี้ยสามคันเลย
แม่ซีโอแตกไอ้เหี้ย
กูได้รถแล้วอ่ะ
ไม่ตอนนี้คือไอ้ไอ้ mark สองมันอยู่แค่นั้นเว้ยมึงขับอย่างนี้เว้ยมึงขับแสกอย่างนี้เว้ย
เออใช่ขับแสกไปเลยปะล่ะ
เนี่ย เนี่ยเล่นแถวนี้ก็ได้หรือมึงจะเข้าไปแสกบ้านตรงนี้เลยกูว่าได้
ไม่ไปเล่นนี่ก็ได้นะตีนเขาตรงเนี้ยได้อยู่เหมือนกัน
เออไปดิ
เฮ้ยที่แม่งเลยละกันมาร์คสี่
เออ
แหลงเราไม่ลงเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ไปไหน
น่ะ ลูกลูกค้าบอกแล้ว
อ้าวพี่แม่ต้องไปบอกว่ามีรถสามคันผมคิดว่าพี่อยู่ตรงนั้น
อ๋อแม่เดี๋ยวกูเอาคันนี้ไปดีกว่า ทิมเลยทิมเลยทิมเลย
ไปยัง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 
ที่มาร์คสี่ที่มาร์คสี่
ได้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 
ผมแรงมากกับรถผมอะ
ขอบคุณพนัทดาวห้าสิบดวงครับ
เปอร์เซ็นต์มีน้อยเพราะมันเหลือยี่สิบคนถ้าแตกก็ไม่เป็นไรเราบวกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โย่ ผมว่าไม่มีแต่ผมว่ามีพร้อมเราเนี่ยแหละมันไปก่อนเราแน่เลย
ความเสี่ยงมันน้อยกว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่าน้อยกว่าที่อื่น
ใช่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 
เดี๋ยวผมขับล่อกระสุนหนึ่งแม็กนะ
ได้ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวกูชนเอง
เดี๋ยวขับจากขวาไปซ้ายเลยอะ
เออใครชนไอ้ใครยิงมือเดี๋ยวกูชนมันเลย
มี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 
ชนเลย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 
โอ้รถดิฟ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 
ชนเลยชนเลยชนเลย ชนเลยชนเลย
เหลาน้ำมีเหลาน้ำ
ชนเลยชนเลย
ครบเลยไอ้สัตว์
เอ้ยมาดิฮี่
โอ้ไม่น็อกเจ็บแม่เจ็บสัตว์เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาดิพี่เอาดิ
มาดิ
มาดิ
เจ็บมากตัวนึง
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวพี่
ไอตัวเจ็บน็อกแล้ว
เอ
สวยชบชบชบ
ร้อย
อ
ชบ
จบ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 
ชบกูยังได้อยู่กูยังได้อยู่ไอเบไอเบ
เอ็ดแม่
ไอเบ
ลงรถ ใจ
เอ็ดแม่ช็อตนี้ให้แต่เกอร์โนหนึ่งเลยวะ ไว้ไว้ปล่อยพี่ปล่อย
บีแตะเออสวย
<laughs>
อ่าดีกาเตอ
กูรู้สึก กูรู้สึกแปลกใจว่ะ
เออเพื่อน
ก็คือไอ้แค่บีมันบอกว่ามันขับล่อกระสุน แต่มันลงที่กูหมดเลย
ตายคนตาย
ไม่
เย็ดแม่
ก็มึงเสือกไปเคมามันมันก็ยิงมึงดิ
เฮ้ยใคร มาเยี่ยมบ้านวะ
สี่กระบอก
เออมึงเอาดิมึงวิ่งไปเอาเลยมันอยู่บ้านไกลอยู่บ้านไกล
ครับดิ
กูล่วงเฉยไอ้สัตว์
เฮียนั่นแม่ง ถ้าเป้ารองไว้กูสวนแม่งแม่งเกือบน็อกไอสัตว์
อือหือ
ปานไฟไว้เหี้ยปานเพลิง
เหมือนมีตัวเดียวเลยวะ สองตัว
หลัง หลังแตก
ตักเอ้ย
หลังระเบิดเลย
แล้วผมมีสมองในตัวผมว่าพี่รอดว่ะพี่บอย
เออ
แต่ผมไม่เหลืออะไรแล้วอะคือแบบเกลี้ยงอะไม่เหลือสักอย่างอะ
กูอ่ะมีอยู่ลูกนึง แต่กูตายไปก่อนละ
เออไอ้แจ็ค
บวกขึ้นมา
เฮ้ยแต่กู
บวกขึ้นมาสี่สิบสี่
ไม่เว้ยโบมันสี่ตัวเว้ยกูล่อได้สองกระบอกเพื่อน